สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูวัน เรามาต่อกับเมื่อวานเลย นะคะเมื่อวานคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหมแล้วก็หนึ่งร้อยสิบสามใช่ไหมคะหนึ่งร้อยสิบสองเราก็ทำไปพร้อมๆกันแล้ววันนี้นะคะหนึ่งร้อยสิบสามมาตรวจทานกันดูสิว่านักเรียนจะทำได้ถูกไหมนะทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยตรวจทานดูนะคะอ่ะเปิดหนังสือพร้อมๆกันเดี๋ยวนี้ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะเปิดแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะหนึ่งร้อยสิบสามนะคะมีอยู่สามข้อด้วยกันข้อแรก ทำเสร็จหรือยัง ทำเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะมาตรวจกันดู นะคะ ข้อหนึ่ง สี่สิบแปดเมตรยี่สิบสามเซนติเมตรรวมกับยี่สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ใส่ นะคะใส่ให้ตรงกันสี่สิบแปดเมตรยี่สิบสามเซนติเมตรใส่ก่อน ยี่สิบเอ็ดเมตร เก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรใส่ก่อน นะคะใส่เสร็จแล้วมาดูซิรวมคำว่ารวมเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวกใส่เข้าไปให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาบวกกันเลยเซนติเมตรบวกหน่วยเซนติเมตรเมตรก็บวกหน่วยเมตรนะคะอ่ะเซนติเมตรบวกเซนติเมตรก่อน วิธีการบวกก็เหมือนกันนะคะบวกจากด้านหลังก็คือหลักหน่วยก่อนเลยสามบวกเจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับสิบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ศูนย์ ทดหน้าหนึ่งอ่าใส่ไว้การทดเนี่ยเวลาเราทดนะคะเราใส่ไว้ให้ชัดเจนเพราะไม่งั้นเป็นยังไง ลืม แล้วพอเราลืมพอบวกกันทีหลังมันก็จะผิดทันทีใช่ไหม เอาล่ะค่ะมาบวกต่อไปสองบวกเก้าได้เท่าไหร่ สองบวกเก้าได้เท่ากับสิบเอ็ดใส่เลยไหม ยังใส่ไม่ได้เพราะยังไงคะเพราะเรายังมีหนึ่งที่เรายกมาทดไว้ข้างหน้าเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดบวกหนึ่งก็จะเท่ากับ สิบสองอ่าสิบสองนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรอ่ะมาบวกหน่วยเมตรเมตรบ้าง แปดบวกหนึ่งนะเท่ากับเท่าไหร่คะแปดบวกหนึ่งนะเท่ากับ เก้านะคะ แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้า อ่า เสร็จแล้วยังไง เสร็จแล้ว สี่บวกหก เอ้ยสี่บวกสอง สี่บวกสองได้เท่ากับ หกอ่า ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยสิบ สี่สิบแปดเมตรยี่สิบสามเซนติเมตรรวมกับยี่สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตร ได้เท่ากับ หกสิบเก้าเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรตอบเลยได้ไหม ตอบเลยก็ถูกแต่ถ้าให้ถูกมากกว่านั้นนะคะนักเรียนลองดูตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนักเรียนสามารถทำเป็นเมตรได้ไหมคะ ทำได้เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรจะทำเป็นเมตรได้เท่าไหร่ก็ได้เท่ากับหนึ่งเมตร ยี่สิบเซนติเมตรอ่านักเรียนเห็นไหมคะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเราก็จะสามารถทำให้เป็นเมตรก็คือหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร ทีนี้ หน่วยหนึ่งเมตรด้านนี้ก็หนึ่งเมตรเหมือนกันก็สามารถเอามารวมกันได้ก็จะเป็น เจ็ดสิบเมตรตัดออกเลย ก็จะเหลือเจ็ดสิบเมตรยี่สิบเซนติเมตรทันไหมคะคำตอบก็คือ เจ็ดสิบเมตรยี่สิบเซนติเมตร เห็นไหมคะใครถูกบ้างเอ่ย เอาละค่ะทีนี้เราก็มาตรวจคำตอบข้อสองกันต่อว่านักเรียนจะทำถูกหรือเปล่านะคะ อ่ะข้อสองโจทย์ว่ายี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตรมากกว่าสิบเอ็ดเมตรเก้าสิบแปดเซนติเมตรอยู่เท่าไหร่ อ่ะมาใส่นะคะมาใส่เลยยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ มากกว่า สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบแปดเซนติเมตรคำว่ามากกว่าก็คือการหาส่วนต่างก็ต้องใส่เครื่องหมายลบนะคะอ่ะทีนี้เซนติเมตรก็ต้องลบกับเซนติเมตรเมตรก็ต้องลบกับเมตรนะคะต้องแยกกันอ่ะทีนี้สิบเก้าเซนติเมตรลบกับเก้าสิบแปดเซนติเมตรเนี่ยลบกันได้ไหม ลบกันไม่ได้นะคะเพราะสิบเก้าตัวตั้งน่ะมันน้อยกว่าตัวลบเพราะฉะนั้นทำยังไงคะนักเรียน นักเรียนก็ต้องไปขอยืมตัวหน้าซึ่งหน่วยเป็นเมตร ดูดีๆนะคะซึ่งหน่วยเป็นเมตรเพราะฉะนั้นไปขอยืมมาสักหนึ่งเมตรสิ เมตรก็ต้องเหลือ ยี่สิบสอง เมตรนะคะ จาก ยี่สิบสาม ยืมมา หนึ่ง เมตร หนึ่ง เมตร ยืมมา หนึ่ง เมตรใส่เลยไหม ใส่ไม่ได้ เพราะอะไรคะลูก เพราะว่าทางนี้ยังเป็นหน่วยเซนติเมตรอยู่ เพราะฉะนั้น หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร น้องก็เอามาบวกกับ สิบเก้า เซนติเมตร ซึ่งมีอยู่แล้ว มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตร นะคะ เข้าใจไหมคะ คุณครูไปแบบช้าๆแล้วนะคะอ่ะทีนี้เราก็สามารถลบกันได้เลย หนึ่งร้อยสิบเก้า ลบ เก้าสิบแปด เก้าลบแปดเหลือเท่าไหร่ ลบมาจากหลักหน่วยก่อนก็เหลือหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้ ทีนี้ก็มาลบในหลักสิบ หนึ่งลบเก้าเหลือเท่าไหร่คะ ลบไม่ได้ ก็ต้องไปขอยืมตัวหน้าซึ่งมีอยู่หนึ่งอ่าตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดมีอยู่หนึ่ง สิบเอ็ดลบเก้าเหลือ สองอ่าเห็นไหมคะนักเรียน ทีนี้มาลบในหน่วยเมตรนะคะ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบสอง เมตรแล้วนะ ไม่ใช่ ยี่สิบสาม แล้วนะ เพราะเราให้ยืมไปแล้วหนึ่งอ่ะหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ตอบเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร เห็นไหมคะ อ่า มาดูข้อสามค่ะ มาดูข้อสามกันต่อนะคะ มาตรวจคำตอบข้อสามกันต่อเลย อ่า ห้าสิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร อ่ะ เขียนดูสิ ห้าสิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร อ่ะ น้อยกว่า แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ อ่ะ หาส่วนต่าง เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้น เวลาเราลบกัน ต้องลบยังไงคะนักเรียน อ่า เมตร เซนติเมตร นะคะ อ่า ครูเขียนก่อนตรงนี้นะคะ เขาน้อยกว่า น้อยกว่าหาส่วนต่าง ก็คือเครื่องหมายลบ แต่เวลาเราลบกัน เราต้องตั้งอะไรเป็นตัวตั้ง ตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง เพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถลบกันได้ แปดสิบสี่ ตั้ง เอา เจ็ดสิบสอง ไปลบ เอ้ย เอา แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร นะคะ ตั้ง เสร็จแล้วเอา ห้าสิบเก้า ยี่สิบแปดเซนติเมตรลบอ่าถ้าเราตั้งเอาห้าสิบเก้าเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตรตั้ง ก็ไม่สามารถที่จะลบกันได้นะคะเพราะตัวตั้งน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง อ่ะเอามาลบกันเซนติเมตรลบเซนติเมตรสองลบแปดเหลือเท่าไหร่ ลบไม่ได้ต้องไปขอยืมตัวหน้าตัวหน้าก็จะเป็น หกตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบแปดก็เหลือสี่นะคะหกลบสองเหลือ สี่เหลือสี่สิบสี่เซนติเมตรต่อไป แปดสิบสี่เมตรลบห้าสิบเก้าเมตรเหลือเท่าไหร่ ลบกันก่อนสี่ลบเก้าลบได้ไหมก็ไม่ได้ก็ต้องไปขอยืมตัวหน้าตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบสี่อ่าสิบสี่ลบเก้าเหลือ ห้า นะคะเจ็ดลบห้าเหลือ สองทีนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วว่าห้าสิบเก้าเมตรยี่สิบ แปดเซนติเมตรน่ะน้อยกว่า ห้า แปดสิบสี่เมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตรอยู่ ยี่สิบห้าเมตรสี่สิบสี่เซนติเมตรอ่ามาเขียนในคำตอบ นะคะมาเขียนใน ในโจทย์ อ่ายี่สิบห้าเมตรสี่สิบสี่ เซนติเมตร ใครถูกหมดบ้างสามข้อนี้ เก่งมากค่ะนักเรียนอ่ะเปิดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ นะคะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ทำไปพร้อมๆกับคุณครูอีกในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์จะไม่มีงานค้างเลยใช่ไหม ใช่เพราะว่าทำไปพร้อมๆกับคุณครูแล้วอ่ะ มาค่ะห้าสิบสามเมตรเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรรวมกับแปดร้อยสิบห้าเซนติเมตรเท่ากับเท่าไหร่อ่ะมาใส่ค่ะห้าสิบสามเมตรเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตร อืมรวมกับรวมกับแปดร้อยสิบห้าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นหน่วยมันต่างกันอยู่แปดร้อยสิบห้าเซนติเมตรทำให้เป็นเมตรก็จะได้เท่ากับ แปดเมตรสิบห้าเซนติเมตรเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอามาใส่ได้เลยแปดเมตรสิบห้าเซนติเมตรเครื่องหมายรวม เครื่องหมายรวมก็คือ บวกกันนั่นเองเซนติเมตรบวกเซนติเมตรเก้าบวก ห้าได้เท่ากับสิบสี่ทดหน้าหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งที่ทดเป็นเก้าเห็นไหมคะอ่าทีนี้มาบวกในหน่วยเมตรสามบวกแปดได้อะไรคะสามบวกแปดได้เท่ากับสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดนะหนึ่ง ห้าบวกศูนย์ก็ได้เท่ากับห้าบวกหนึ่งที่ทดเป็นหก ตอบ หกสิบเอ็ด เก้าสิบสี่ เซนติเมตร เห็นไหมคะ เข้าใจไหมคะ อ้าว ดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า เก้าเมตรสิบสามเซนติเมตร มากกว่า สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ คำว่ามากกว่านี่เป็นยังไง ก็หาส่วนต่าง ก็คือลบกันนะคะ เก้าเมตรสิบสามเซนติเมตร มาใส่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร หน่วยมันยังไม่เหมือนกันอยู่ ทำให้หน่วยเหมือนกันก่อน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร จะได้เป็น สี่เมตร หกสิบเจ็ด เซนติเมตร อ่า ทีนี้เราก็สามารถมาเขียนได้แล้วนะคะ เอามาใส่เลย สี่เมตร หกสิบเจ็ด เซนติเมตร เห็นไหมคะ อืม ทีนี้ลบ ลบ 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 นะคะ ลบกัน เซนติเมตร ลบ เซนติเมตร เป็นยังไง เป็นยังไงคะ เซนติเมตร ลบ เซนติเมตร สิบสาม เซนติเมตร ลบ หกสิบเจ็ด เซนติเมตร ลบได้ไหม ลบไม่ได้ เหมือนข้อที่แล้วที่ครูอธิบาย ข้อคือ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบไม่สามารถลบกันได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปขอยืมเมตรมาหนึ่งเมตร ตรงนี้ก็จะเหลือแปดเมตร อ่า ยืมมาหนึ่งร้อยเซนติเมตร ซึ่งเท่ากับหนึ่งเมตรนั่นเอง ซม มันก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสาม เซนติเมตร เห็นไหมคะ มีของเดิมอยู่ สิบสาม เซนติเมตร ยืมมาหนึ่งร้อยเซนติเมตร ก็จะได้เท่ากับ สิบ หนึ่งร้อยสิบสาม เซนติเมตรนะคะ อ้าว สามลบเจ็ด ลบได้ไหม ลบไม่ได้ ไปขอยืมตัวหน้านะคะ ไปขอยืมตัวหน้า ตัวหน้าเหลือศูนย์ ตรงนี้กลายเป็น สิบสาม สิบสามลบเจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ สิบสามลบเจ็ด เหลือเท่าไหร่ อ้าว เท่าไหร่คะ สิบสามลบเจ็ด เหลือ หก นะคะ สิบสามลบเจ็ด เหลือ หก นะคะ ต่อไป มาลบกับตัวหน้า ศูนย์ลบหก เหลือเท่าไหร่ ไม่ได้ เพราะตัวตั้งน้อยกว่า ก็ต้องไปขอยืมตัวหน้า มีอยู่ศูนย์ ยืมมาหนึ่ง สิบ ก็เป็น สิบ สิบลบหก เหลือ สี่ นะคะ อ่ะ ทีนี้มา ลบ หน่วยเมตรบ้าง เมตร แปดลบสี่ ก็เหลือ สี่ นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ สี่ เมตร สี่สิบหก เซนติเมตร มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ มีอีกวิธีหนึ่ง เราก็ทำ หน่วยนะคะ อันนี้เราทำให้เป็นเมตร แต่ถ้าอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือ เก้าร้อยสิบสาม เก้า เก้าเมตร สิบสาม เซนติเมตร ก็ทำให้เป็นเซนติเมตรซะเลย ก็คือได้ เก ก้าร้อยสิบสาม เซนติเมตรนะคะ ลบกับ สี่ร้อย เท่าไหร่คะ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เห็นไหม หน่วยเท่าหน่วยเหมือนกันก็สามารถลบกันได้นะคะ อ่ะ ลบกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สามลบเจ็ดก็ลบไม่ได้ ก็ไปขอยืมตัวหน้ามาเป็น สิบสาม ตรงนี้ สิบสาม สิบสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือ หก อ่า ตัวนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว เป็นศูนย์ ไปขอยืมตัวหน้ามา เหลือแปด ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สิบ นะคะ สิบลบหกเหลือ สี่ แปดลบสี่เหลือ สี่ ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบหก เซนติเมตร อ่า เช่นเดียวกัน คำตอบเหมือนกัน สี่ร้อยสี่สิบหก เซนติเมตร ทำให้เป็นเมตรก็จะได้ สี่ เมตร สี่สิบหก เซนติเมตร คำตอบเหมือนกัน เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว คณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ นักเรียนเป็นยังไงบ้าง คณิตศาสตร์ต้องไม่มีงานค้าง เพราะเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทบทวนอีกทีนึงนะคะ ง่ายๆไม่ยากค่ะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยพบกับโจทย์ปัญหานะคะ กับคุณครูอารมณ์ วันนี้ครูวันไปแล้ว สวัสดีค่ะ